เดี๋ยวขอเคลียร์แร่ก่อนนะครับ ผมจะขุดแร่นะ จะลองขุดแร่ดู มันมีการแจ้งประกาศมาไต้หวันน่ะ แล้วผมก็ เอ้ย มันอะไรวะ ก็ลองแปลดู สิ่งที่ผมแปลได้เนี่ย บรรทัดหลักๆที่ผมอยากให้อ่านเนี่ย คือข้อที่สองกับข้อที่สาม Optimize and Adjusted Drop Rate of Coal Mine above level ห้า of mining นะครับ ก็คือปรับอัตราการ drop coal mine นะที่ level ห้าขึ้นไป เพราะวันนี้ผมอยากจะลองขุดแร่ดูนะ เซิร์ฟไต้หวัน เพราะว่ามันบอกว่า optimize นะครับ อ่าเดี๋ยวลองดู ขออนุญาตเซตแร่ก่อนนะ โอเค เคลียร์แล้วนะครับ น่าจะไม่เหลือละในตัวนะครับที่เป็นแร่นะ น่าจะได้แล้ว แล้วก็เดี๋ยวก็มาจดกันนะครับว่า เราได้แร่อะไรบ้างนะครับ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อต้องขุดแร่ ไปลุย สี่พัน ไป อ่ะ เดี๋ยวมานั่งเช็คกันดีกว่านะว่าได้อะไรมาบ้างนะ ครบสี่ สี่พันนะหกโมงครึ่งพอดี อ่ะเดี๋ยวไปดูเซิร์ฟหลักของไต้หวันก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูตัวผมนะ เซิร์ฟหลักไต้หวันว่า coal ore เป็นยังไงนะครับ ดู coal ore เซิร์ฟหลักไต้หวันหน่อย อุ้ยเป็นเหมือนกันว่ะ อุ้ยห้าหมื่นเชฟผู้มีอิทธิพลกับเกมแบบลับๆ โอ้โหไม่ขนาดนั้นหรอกครับ โอเคครบ เดี๋ยวผมใส่ข้อมูลข้างๆให้ดูเลย แล้วเทียบกันจัดจ่าเลยดีไหม เดี๋ยวขออนุญาตดูส่วนต่างหน่อย ส่วนต่างย้ายไปตรงนี้แล้วกันนะ ส่วนต่างนะครับ อันนี้ไต้หวัน ส่วนต่าง เราเอาตรงนี้นะ เท่ากับอันนี้ลบอันนี้ แล้วก็ลากยาว เดี๋ยวนะ เอาซัมเลยพันสองร้อยแปดสิบหกพันสองร้อยอุ้ย ได้แร่เยอะขึ้นสิบนะ ขุดเสียหายไปแค่สี่สิบเจ็ดทีป่ะ ขุดเสียจากห้าสิบเจ็ดเป็นสี่สิบเจ็ด อืม แร่หลักๆเนี่ยผมว่ามันพอๆเลยนะ อ่ะ อัปเกรด เอาดูอัปเกรดก่อนแล้วกัน เออ อันเนี้ยผมมองว่าเท่าเดิมนะ เท่าเดิม เพื่อนๆว่าไง เพื่อนๆมาคุยกับผมได้นะ เท่าเดิมนะ อัปเกรด มัสเพลอ่ะ สิบลบสองห้าเนี่ย ผมว่าพอๆเดิมนะครับ ลบสิบสี่ สิบเก้า สอง ลบห้าเนี่ยก็พอๆเดิมไหมสำหรับมัสเพลนะ เท่าเดิมปะโกอะโกได้ลบสี่หนึ่งสองผมก็เท่าเดิมนะ โกถูกปะซิลเวอร์ เจ็ดจากเจ็ด Silver ผมว่าได้น้อยลงเว้ยผมผมว่านะส่วนตัวนะ เออ น้อยลง เพราะ Silver มันเอาไว้อัพชุดอุปกรณ์ป้องกันไม่รู้เกมแม่งปรับแบบ จริงจังเลยหรือเปล่านะแบบดู อุปสงค์อุปทานเลยอะดูความต้องการในตลาดเลยหรือเปล่านะ coal level หนึ่ง coal อ่ะโอ้โห coal นี่ชัดสุดเลย เยอะขึ้นเยอะนะครับ เพียวอ่ะ เพียวก็ได้เยอะขึ้นนะเนี่ย อืมเพียวก็เยอะขึ้นแต่ไม่มาก Chaos ผมว่าพอๆกันนะสี่ลบหนึ่งศูนย์อันนี้ก็เท่าเดิมผมว่า รับโอลิแบเดียม ลบหกสามลบหนึ่ง นะฮะแบเดียมก็พอๆกันนะผมว่าพอๆกันไม่ต่างกันเท่าไหร่ แร่ตีบวกก็เท่าเดิม นะฮะ อีลู สิบเอ็ดลบสามสี่ base ore เนี่ยเท่าเดิมเป๊ะๆไม่มีเปลี่ยน ไอเนี้ยได้น้อยลง อืม นะครับน้อยลงเนี่ยมีอยู่ Silver Ore ที่เห็นเห็นนะ Silver นะครับ กับ จิตเงามืด ที่ได้น้อยลงเนาะ นะสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบสาม นะครับ ขุดดีขึ้นสิบทีคือดีขึ้นแบบแทบจะไม่ได้ไปปรับอะไรเลยนะด้วยซ้ำในเกมนี้นะเออเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะครับนี่ได้เยอะขึ้นอันนี้ได้เยอะขึ้นสองอันเนี้ยนะครับ อันนี้ได้เยอะขึ้น เพียว Chaos ใช่ไหม เพียว Chaos ได้เยอะขึ้นนะเห็นเห็นเลยนะแสดงว่าไต้หวันมันปรับตามสิ่งที่มันควรจะเป็นจริงนะเนี่ยเรื่องขุดแร่เออโอ้ย coal ore ได้เยอะกว่าเดิมแบบเยอะมากเลยนะถ้าเพื่อนๆลองเอามาเป็นเลเวลหนึ่งดูอะร้อยเจ็ดสิบสองก้อน เลเวลหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองก้อนเยอะมากคุณวิทย์แกทำไว้อยู่นะจริงๆแล้วอะรวมแล้วเนี่ยได้เจ็ดสิบเอ็ดก้อนที่เลเวลหนึ่งเพิ่มขึ้นมาที่เทียบเลเวลหนึ่งนะเพิ่มขึ้นมาเป็นร้อยก้อนนะครับผมอะอยากให้เซิร์ฟซีเป็นอย่างนี้นะจริงๆมันดีมากๆเลยครับมันก็จะเป็นไปตามกลไกตลาด เลยอ่ะเป็นไปตามกลไกตลาดเลยมีอุปสงค์อุปทานเนี่ยค่อนข้างดีก็หวังว่าเขาจะปรับนะแต่ผมมองว่าลึกๆนะ เซิร์ฟซี ไม่ปรับ หรืออยากให้ผมบอกว่าปรับไหม <laughs> มาลิจะได้เอาไปฟัง
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ฝากติดตามและกดกระดิ่งด้วยที่ Tticc และที่ขาดไม่ได้ผู้สนับสนุนเบื้องหลังทุกคนที่ให้ผมได้ทำคอนเทนต์ในทุกวันนี้ ขอบคุณครับผม